สวัสดีครับ ช่วงเที่ยงๆนี่ก็พามาดู ปีกโรลเลอร์ใช้เป็นใส่เป็น2ตัวใน ข้างหนึ่ง ก็เท่ากับว่าปีกหนึ่งก็จะมีลูกโรลเลอร์อยู่4ลูก ส่วนน็อตนี่ก็ใส่ไป ข้างละ2ตัว มีอีแปะแล้วก็แหวนสปริงอัดเข้าไป กัน น็อตคลายตัว เป็นปีก40เซนนะฮะ ก็ลองทำเล่นๆดูครับ ว่าการใช้งานมันเป็นยังไง มันก็คงจะไม่ แตกต่างอะไรกับ ลูกเดียว แต่มันก็จะแบบ นั่งยางได้ทั้ง2ลูก การคลายตัวอะไรก็น่าจะ ลื่นกว่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็ลองทำดูฮะ ทำเสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปเทสวิจัยดูว่าการยิงอะไรมันเป็นยังไง แต่มันก็คงจะดีกว่าลูกนึงอะไรประมาณนี้มั้งในความคิดนะฮะ ก็ทำดูก่อน นี่ก็เป็นปีก 40 เซนนะฮะ เป็นลายหนึ่ง การ สไลด์ ออกมาก็เหมือนเดิมฮะ สไลด์เก็บยางได้ สบายๆ ไม่ต้องมัดยางมัดหลังให้ตอนแกะยุ่งยาก คือมัดปมเสร็จแล้วก็สไลด์ลงหลุมลงหลุมเลย ตอนเราเลิกใช้เราก็เอายางเก็บได้ ยางเราก็ อยู่ได้นาน แช่ตู้เย็นไว้ฮะ ก็ แช่ช่องธรรมดาไม่ต้องไปใส่ช่องฟิต ก็ใส่ช่องธรรมดาปกติทั่วไปอะฮะ ยางเราก็จะรักษาคุณภาพของยางได้นาน แล้วก็เอามาให้ดูแปลกๆออกไปอีก แบบนึงอะไรเงี้ย มันก็หมุนปกติของมันนะฮะ ก็มันแค่มัน เราทำให้มัน ยางนั่งได้2ลูก โอเคฮะ เป็นยังไงทดสอบยังไง เดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งครับ ครับ ขอบคุณครับ